ครับมาดูงานครับล้างเสร็จ ก็สีไม่ซีดไวแน่นอนครับ ทำให้มันแห้งนิดนึงแล้วก็ไปขัดแว็ก สะอาดดีครับ ทำให้รถไม่มีคราบฝุ่นเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็ได้มีเทคนิคดีๆมาแนะนำทุกท่านนะครับ เทคนิคการล้างรถครับไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อแต่อย่างใดนะครับ ทุกท่านรับชมก็ ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของการ ทำน้ำยาล้างรถครับ ไม่ได้ไปโฆษณาชวนเชื่อ ไม่ได้โฆษณาสินค้าแต่อย่างใดนะครับ มารับชมได้เลยครับทุกท่าน ครับ นี่นะครับทุกท่าน คราบฝุ่น ที่มีอยู่ เกือบเต็มรถนะครับ ก็ผมก็จะ พาทุกท่านมาผสมน้ำยา ล้างรถง่ายๆครับทุกท่านก็แค่มี แชมพู นะครับ น้ำมันพืชนี่แหละครับกับ สไลด์ครับ น้ำยาล้างจานนะครับ ครับ ก็อัตราส่วนก็จะผสมให้ดูครับทุกท่าน ถ้าเห็นว่าเทคนิคนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะมีเทคนิคใหม่ๆมาแนะนำทุกท่าน บ่อยๆครับ ก็ สไลด์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สไลด์ ไม่ต้องไปซื้อน้ำยาล้างรถแพงๆครับ แชมพูครับ พอประมาณครับ น้ำมันพืช ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ไปใส่น้ำกันเลยครับทุกท่าน ตัวนี้จะมีฟองเยอะมากเลยครับ ล้างรถนี่ก็สะอาดเร็วครับ คราบ ฝุ่นคราบอะไรก็หายไปหมดครับ ล้างจะประหยัดเวลาครับในการล้าง รถ ปกติก็ใช้เวลานานมากครับถ้าเป็นน้ำยาทั่วไป น้ำยานี่ได้ผล 100% ครับ คาแคร์เขาก็ใช้กันครับทุกท่าน เห็นไหมครับทุกท่านแค่เปิดน้ำใส่ก็ฟองก็มาขนาดนี้แล้วครับ ฟองเยอะมากเลยครับ ครับทุกท่าน ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็สวัสดีครับ มือหนึ่งถือกล้องนะครับขออภัยด้วยครับทุกท่าน ครับสวัสดีครับผู้ชม ครับผม